cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน Arduino โมดูลสวิตช์กดติดปล่อยดับ สี่ ปุ่ม สี่ สี ควบคุมหลอดไฟ LED แบบกดติดกดดับกันนะครับอ่ะตัวนี้นะฮะจะเป็นโมดูลสวิตช์เนาะที่ อ่าเราสามารถให้เขา สั่งงานเป็น แต่ละฟังก์ชันแต่ละปุ่มได้เลยนะฮะสมมติว่าตัวนี้ เป็น buzzer เรากดลงไปปุ๊บ buzzer ก็ติดนะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ชิ้นอื่นๆไล่กันไปอ่าแต่ว่านี่ในที่นี้จะเป็นแบบพื้นฐานเนาะแบบพื้นฐานเบื้องต้นเราจะมาใช้กับหลอดไฟ LED นั่นเองนะครับนะหลักการทำงานค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะเริ่มต้นนะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน Arduino โมดูลสวิตช์กดติดปล่อยดับ สี่ ปุ่ม สี่ สี ควบคุมหลอดไฟ LED แบบกดติดกดดับ อาจจะย้อนแย้งนิดหนึ่งเนาะ <laughs> ทำไมมันเป็นสวิตช์แบบกดติดปล่อยดับ แต่ว่าเรามาใช้ในการทำงานแบบกดติดกดดับ จริงๆแล้วตัวนี้ไม่เกี่ยวเป็นแค่ชื่อเฉยๆเนาะเพราะว่าพวกโมดูลสวิตช์อะไรแบบนี้เราสามารถกำหนดให้เขาได้ว่าเราต้องการที่จะให้เขาเป็นสวิตช์แบบไหน จะเป็นแบบกดติดปล่อยดับก็ได้ตามชื่อนี้หรือว่าจะเป็นแบบกดติดกดดับแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ โอเคนะครับ ต่อมาให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อย ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อยจนถึงข้อที่สาม ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างอยู่หนึ่งตัว ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี แล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะจากนั้นเลือกมาที่เมนู Port และทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Arduino ยู เอ็น โอ อาร์ สาม นะครับให้เลือกเป็น Arduino ยู เอ็น โอ จากนั้นทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Sketch ด้านบนและเลือกมาที่เมนูอัปโหลดหรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปลูกศรที่อยู่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะจะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกันจากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จ จะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะฮะและทีนี้ลองทำการกดไปที่ปุ่ม บนโมดูลดูนะฮะจะเป็นยังไงบ้างอ่ะ ก็จะมีไฟติดขึ้นมาตามฟังก์ชันที่ได้กำหนดไว้ในโค้ดแบบนี้นั่นเอง นะปึ๊บ อาจจะมีบางส่วนที่มันติดติดดับๆนี้เป็นเรื่องจากสายเนาะปัญหานี่แบบว่าเรากดปุ่มนึงแต่ว่าอีกอันนึงติดเนี้ยบางทีมันจะเป็นที่สายสายเลยสายของเราอาจจะหลวมนะครับ เวลาเชื่อมต่อก็เชื่อมต่อให้มันแน่นๆหน่อย นี่สายหลวมไปละเห็นไหมแบบนี้คือสายหลวม เวลาเชื่อมต่ออะไรเงี้ย ก็พยายามทำให้มันแน่นๆหน่อยนะครับ อ่าอันนี้สายหนึ่ง สายหนึ่งมีปัญหา อ่าโอเคได้แล้ว ประมาณนี้นะครับเราสามารถควบคุมเขาได้ตามนี้เลยเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ